โอเคครับผมกลับสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Black Survival ผมเล่นตามที่คน request ขอแล้ว ว่าให้เล่น Shoichi เซตสายคิ แต่ต้องเริ่มที่โรงพยาบาลเท่านั้นนะ ไม่รู้ว่าไหวเปล่าครับแล้วก็ ของนะ เล่นเท่าที่เล่นได้แล้วกันผมต้องพูดอย่างนี้
では
มัน
頑張って生き残ってください。
ไม่แน่ไม่นอนนะ
金さえ貯まれば、もうこんなことしなくてもいいのに。
ผม ไม่มั่นใจด้วย โอเคใช่ฮะมีคนเล่นอายะ2คนนะ โอ้โหแม่งสุดยอด4คนอ่ะโอ้โห ได้ไออันนึงมาแต่ว่าขาไม่ได้ โดน2คนลุมตี โหสุดยอดนะ โอเคเหลือ3เม็ด เหลือ2เม็ด ถ้าเจอขาก็เล่นได้ครับถ้าไม่เจอขาก็น่าจะไม่เล่นแค่นั้นแหละ เจอละ ช่างมันบวกได้อยู่
ここまでです。
เขาคงเก็บไอ้หนังยางไป
この雑魚は何ですか？
โรงเรียนด้วยนะโอเคเขาเล่นเซตโรงเรียนฮะ เราขอย่างสักอันหนึ่งก็พอครับเราไปต่อ โอเค รู้สึกว่ายางมันจะหายไปเปล่าผมว่านะ เสียวเหมือนกันครับถ้ายางหายก็เล่นยาก <coughs> ยางที่เยอะที่สุดก็คือที่ปาหาคารแหละ โอ้ อย่าบอกนะ เอาจริงดิ เชี่ยมากเลยเกมนี้ ถ้าคุณกดอันนี้พี่ก็คือจบแล้วนะ หามีดหาน้ำแข็งโหแม่ง บ้าบอครับ โอเคที่เหลือก็หาหินอัญมณีในการคราฟต่อไป แต่ว่า ได้หนึ่งฮะยาใหญ่ก็ดี
あの、すみませんけど、死んでもらえます？
หานกก่อนนะเพื่อได้ ตลกใช่ไหมเนะกดไปละโอ้โหสุดยอดจริงนี่ โอเคได้แล้วครับ ไม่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  โอ้ปีหมดเลยชีพหายแล้วกู หาเหล็ก <laughs> เกมแม่งทำร้ายจิตใจมาก หาของทีละอย่างนะ ที่จริงอันเนี้ยมีดเดี๋ยวค่อยแล้วกัน หากระบองก่อน คว้างมา ถ้าซาอีตายจะดีมากเราก็จะได้ไม่ต้องติดค้างอะไรกับซาอี แล้วก็หาผ้าประมาณนี้แหละ เราเก็บไป3เม็ดเหลือ2อ่ะ ต้องคำนวณฮะในการไปทำของหาที่โรงพยาบาลด้วย ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยผมหาไม่เจอไอ้บ้า เฮ้ยทำไมไม่คิวอ่ะโอ้โหสุดยอดจริงเกมนี้ ไม่ไม่ โอเคผมทำ request เสร็จแล้วนะ
ここまでです。
ดูซะผมทำคนที่ request ขอได้แล้วนะครับ เหลือแก้วก็ได้ แต่ว่า ขาดแขนขาดใช่ครับผมขาดแขน เฮ้ยเอามาสุดยอดจริง
この雑魚は何ですか？ここまでです。
ดีที่เขาไม่ได้มานะ เดี๋ยวเราต้องไปหาหนังกับ กระดองเต่าก็ได้ หิรัญยมณีกันดาบ เจอปะนะ ขอร้อง ยากนะผมว่า โอเคครับยากอะ อีเตอร์ขอหน่อยจะเอาทำหัวจะได้ฟูๆแม่ง ดีที่เราออกไปอะโชคดีอะ เหมือนตอนนี้เรายังไม่พร้อมอะโอ้ยเฮีย โอ้ยแม่ โอ้ my god อีเตอร์มี4อันนะครับ อีเตอร์ที่ สื่อสาร แต่ว่า โอ้โหยี่โอ้โห แม่งเอ้ย กว่าจะมา นี่ได้นี่นะ อายามาร์เอละ ไวมาก เอาก่อนดิ เกมมันเล่นกับผมอย่างนี้จริงดิ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วลูกพ่อ เอาแล้ว เอา เอ้ย หยุด ว่าดวงอะให้เขาไปโรงงาน โอ้ยห่าแม่งโคตรจะเสียทรงเลย ต้องคาบอาวุธทองแล้วมั้ง แต่ก่อนอื่นที่จะหาอาวุธทองอ่ะ ค่อยๆเรื่อยๆใจเย็นๆลวด แล้วก็เหล็ก ได้อยู่ ลวด
この雑魚は何ですか？
ที่จริงอ่ะมันก็ไม่แตกต่างนะผมบอกไปเลย หาแร่เหล็กแล้วก็แบตเตอรี่ แล้วก็ดินปืน ลวดทิ้งไปก่อนแล้วกัน เจอลวด
ここまで
อย่างน้อยๆก็ได้ลวดอ่ะ ดินปืน
この雑魚は何ですか？
ขอร้องละ เกมแม่งทำร้ายผมอะ อุโมงค์ได้อยู่ได้อยู่มีอาหารได้อยู่ ขอแบตเตอรี่ เร็ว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  ขออะไรก็ได้มา โอ้ยเลเซอร์ตัวชี้เลเซอร์ขอหน่อยครับตัวชี้เลเซอร์น่าจะมีเยอะนะ ชะตากรรมมาหาผมแกโอ้ my gosh เฮ้ยโดนลุมโอ้สวยเดี๋ยวรอผมก่อน อันนี้ต้องขาจริง เดี๋ยววุฒเราเดี๋ยวผมซวย หาแค่ตัวชี้เลเซอร์ครับทุกอย่างมันก็จะจบสักที คนเกมนำแตกดีแล้วครับ โดน double attack โอเค อ่ะดูครับนี่อันนี้คือเซต full นะ ตัวเกมนำตัวแตกครับที่เหลือเราจะไปหาของกันผมจะไปที่สลัม ไปหาเข็มแล้วก็ไฟแช็กแล้วก็น้ำมันนะ เผื่อได้ ของดี หม้อก็จะปิดนี่หว่า ดีนะที่กูอันนี้ด้วย
あの、
อุ๊ยอาหาร ปัญญาอ่อนปะเนี่ยโดนตี double attack อย่างนั้นนะเขาก็ไม่ได้อะดีแล้ว หาน้ำมันอะ แล้วเราก็จะไปอุโมงค์ คิดไปเลยครับว่าเขามียาทองแน่นอน แต่เราไม่มีอะเราหาของไม่เจอ เฮ้ยเจอของดี ชนะแล้วมั้งใช่ปะ งงอ่ะชนะแบบงงมากเลยผมกำลังฟาร์มของอยู่เลย โอเคครับได้รู้แล้วนะครับ <laughs> มันเล่นยากมากนะผมบอกเนี่ยมันเล่นยาก
パパすぐ行くから待ってて。
ถ้าถามว่าคนควรรีบปั๊มมาหรือควร หนึ่งคือรีบปั๊มมาสองคือทำก่อก่อนให้ผมแนะนำให้เลือกทำก่อก่อนนะ คุณเห็นปะล่ะอายาแม่งมัด A บวกคนแรก ไอ้ที่คนถือปืนสไนอ่ะไอ้เนี่ยสองไอ้คนน่ะอ่ะไอ้คนน่ะ แม่งมาเอบวกคนแรกเลยครับ ไปมาแม่งแพ้โดนคนลุมตีซ้อนอ่ะสองเกาะแม่งไม่มี และ lucky อ่ะผม lucky ตรงที่ผมกด skill เว้ยคือเขามาแล้วเขาไม่กินอาหารเลยเขาเดินมาแล้วผมกด skill อัดหน้าตุ่มเรียบร้อยเขาแตะ เขามีอาหารตั้งเยอะผมเก็บ มันซีอิ๊วได้โอเคครับโอเคอยู่ เกือบแตกด้วย รอดครับโชคดียังโชคดีอยู่ <coughs> แต่ค่าสองคนก็นี่แหละประมาณนี้แต่แต้มน้อยฮะ ไม่แปลกใจครับเซตนี้ก็นั่นแหละที่ผมแนะนำอ่ะ แต่ว่าเซตเนี้ยก็สามารถเล่นไปเล่นสายดาบได้นะ คุณเห็นปะไออีเตอร์อ่ะ คุณมีแค่ไออีเตอร์แล้วก็ดาบพีนันยบานีคุณก็ได้คิวปิดละเรียบร้อย แต่ถ้าแนะนำว่าให้เล่นเซตอะไรดีผมไม่ค่อยแนะนำคีเท่าไหร่ แต่เล่นก็ได้ครับคีบวก3อันนี้บวก3เป็น6 6อันนี้นี่ มันก็มีแค่นั้นเอง <laughs> แต่ว่าให้เล่นกับ Shoichi อ่ะรับรองโอเคเข้าใจครับมันโอเคอยู่ damage มันโอเคแต่ว่าแค่ อย่างเดียวติดปัญหาอย่างเดียวก็คือแบบตัวคุณบางอยู่นะ เท่านั้นเอง <laughs> เนี่ยยังดีที่แบบเขาแม่ง265ผม230เองใช่ปะล่ะยังดีที่ผมมีดาบทอง ไม่งั้นเล่นไม่ได้ ต้องพูดอย่างนี้ไม่งั้นเล่นไม่ได้อะคืออันเนี้ยคือคนหนึ่งเขามี243อ่ะคุณ get ปะ คือ Shoichi late game ตัวมันแค่50 51เองนะครับส่วนตัวอื่นอ่ะมันคือ55เมื่อกี้ถ้าไม่ยังไม่ได้บวก damage อีกนะ โชคดีครับที่ผมได้เจ๊เขียวด้วย โอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากครับคลิปนี้น่าจะเป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่ได้นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนขอบคุณครับ